Hi. Hi, I'm from Indonesia.
Nice to meet you too.
ไปคุยกันทัก DM มาได้นะมาคุยกันได้
Thank you. Thank you.
วิดีโอ
ขอบคุณนะครับ
เราดูหน้าโลกหมุนรอบเธอด้วย
ขอบคุณมาก
เดซี่ใช่ น่ารักมาก
คือตอนเปิดมาหนูเห็นหนูขำแฮชแท็กก่อนเลยอ่ะ ขออ่านแฮชแท็กก่อนได้ปะคะ ลูกฉันทำอะไรก็ไม่ผิด เข้าใจนะคะคุณสรุต
เนี่ยพวกเราอ่ะ
spoil มาก ถามว่าพี่พีพีกับชีวันใครน่ารักสดใสกว่ากันบวกมีมุมเศร้าๆเหมือนกันบ้างไหมคะปอลอเป็นมัมหมี่น้องชีวันโอ้น่ารักมาก ก็ สำหรับ ใครน่ารักสดใสกว่ากัน
เอ้าพี่จะเสียงฝั่งนู้นนะแล้วเสียงฝั่งนี้อ่ะ อ่า น้องพีพีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ยังไง
อยากถามชีวันว่า ชีวันชอบคุณสรุตตอนไหนคะ พี่คิง ชอบตอนไหนหรอคือว่า
ก็เราเล่นเอง เราก็ต้องรู้ดิ ใช่ไหมครับพี่คิง
หนูว่า ตั้งแต่เปิดมาก็ เศร้า ตั้งแต่ได้เจอคุณสรุตก็ไม่รู้จักชื่อใครอีกเลย
ครับผม ยินดีที่ได้รู้จัก สายฟ้าเหมือนกันครับ
คำถามนี้เหมือนคำถามแรก เพราะว่าพี่พีกับชีวันมีส่วนไหนที่เหมือนกันและต่างกันตรงไหนบ้าง ไม่เหมือน อ๋อพี่พีกับชีวันมีส่วนไหนที่เหมือนกันและต่างกันตรงไหนบ้างปอลอรักพี่พีพีนะ
โซนเหมือนกันครับ ตอบแทน โซนเหมือนกันนะ
ก็น่าจะเป็นคนที่เล่นพูดที่เล่นทีจริงสนุกสนาน แล้วก็ มีความแบบอาจจะวางแผนบ้างเล็กน้อยแต่ตัวพีพีอาจจะไม่ได้ลงมือทำชัดเท่าชีวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่างกันหรอ ต่างกันตรงที่พีพียังไม่มีคุณสรุตเป็นของตัวเอง บ้าจริงพูดอะไรออกไป
ห้องน้ำไปทางไหนอะ
บอกมันแรงขอบคุณค่ะ
จิแต่ถ้าเป็นพี่ก้าวงอสอย่างไรครับ ถ้าเป็นคุณสรุตเนี่ยอ๋อพรชีวันด้วย ง้อด้วยธรรมก๊อตจิแต่ถ้าพี่เป็นพี่ก้าวเนี่ยจะง้อด้วยแบบไหน พาไปกินครับ พาไปกินข้าวแล้วก็ดูหนัง รับรองหายแน่นอน ต้องอยู่ที่โรงนะ อย่า เป็นโหมดไหนฮะ โหมดอ่อน วันนี้ต่อไปแม่กระถิ่น โหมดใหม่เหรอ เอาไม่ใช่คนเดิมใช่ไหม น่าจะเป็นชีวัน อยากลอง up energy ตัวเองขึ้นมาดูนะ ว่าจะได้เท่า แต่ตอนนี้ชีวันน่าจะเสียงแตกไปหน่อย ไม่น่าจะเหมาะ
ก็เป็นชีวันฉบับเสียงแตกไง
ชีวัน ชีวันจะถาม คุณสรุปก็แค่ตอบ ชอบผู้หญิงแบบไหน หนึ่ง เราต้องชอบ ไม่เราถามคุณสรุปไง ใช่เรียกเป็นคุณสรุปให้พี่หน่อย
ค่ะ
ชีวันจะถาม คุณสรุปก็แค่ตอบ ชอบผู้หญิงแบบไหน หนึ่ง ชอบผู้หญิงพูดน้อยกว่า แบบนี้ใช่ป่ะ สอง ชอบผู้หญิงตลก พูดมากกว่าเรา พูดมากกว่า ประมาณนี้นะ
ทำให้เสียงแตก
พอได้ไหม เดี๋ยวเดือนหน้า
รักคุณสรุปค่ะ แล้วก็ถามว่าละครจบมีใส่ชุดแต่งงานไหม ขออุบไว้ก่อนนะคะ
ขอกระเป๋าชมพูใหญ่เลยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่พี่น้องน้องน้องเราปากซีด ปากซีด น้องเราปากซีดน้องเราปากซีด
ฝากแท็กเลมอนมีด้วยนะคะกับชื่อหนู
ได้เลยค่ะ30แท็กให้เลย เดินไปแล้ว แต่พี่เอช่วยชิงสักไป
ฉันยืนอยู่ตรงนี้พี่พียืนอยู่แกออกมาเลยเดี๋ยวฉันเจอพี่กอเดินมาตรงนี้แล้วเขาก็จะออกเลย เนี่ยยืนตรงหน้าประตู
เดี๋ยวมาดูพี่ 10 นาที10 นาทีให้บอกให้เราได้
อาจารย์สอน
ไม่รู้
ทีมคะแบ่งกันตรงนี้ น้องพี่บิว ตรงกลางก่อนตรงนี้แล้วก็นั่งรอ
แว่นเหรอ ผมอยู่ไหนอะ
สุดท้ายเราก็นึงนะคะเราก็มาร้องเพลงกันก่อน
สวยกว่าเลยขอบคุณนะคะ
มีความสุข พี่ชอบ
กดไล
ตั้งใจทำงานนะครับผม ก็ มีเวลาว่าง
คนปากแห้งแล้วยังไงผมยุ่ง
น้องสกายนะตั้งใจเรียนนะตั้งใจสอบนะผลสอบจะได้ออกมา ครับผมเช่นกันนะครับ เลิกเรียนยังไง ชัวร์นะ
จะกลับแล้วค่ะ
เช่นกันนะครับ
ดาวค่ะน้องดาวจะกลับแล้วค่ะ
ขอบคุณมาก อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน
น้องอุ้มน้องอุ้มค่ะน้องอุ้ม
ครับผม เป็นรีบเลย สถานที่เรียนยากมากเลยน้องทำได้
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
พี่อยู่กลางเลยลูก เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวถ่ายตรงกลางแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคน
เป็นการแบบ
แป๊บนึงนะ โอเค โอเคค่ะ ต้องไปอยู่ตรงไหนขยับทางนี้เหรอ
มาเลยมาเลย โอเค เดินมาเลยเดินมาเลย เดี๋ยวไม่ทันพร้อมชีวันทุกคนเฮ้ย มาเลยมาเลย ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย เฮ้ย อุตส่าห์จะต้มให้ดูแล้วนะ โอเค ขอบคุณครับทุกคน คืนนี้ EP 3นะจ๊ะทุกคนอย่าลืมอย่าลืม เจอกันที่หน้าจอนะจ๊ะบ๊ายบาย เริ่มเพลง2 ทุ่มนะทุกคนเนาะ เริ่มเพลง2 ทุ่มนะจ๊ะ เจอกันทางซีวัน EP 3
ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆหากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ กลับบ้านกันดีๆนะคะ พูดอะไรผิดไปขอโทษด้วยนะคะ อย่าลงไม่มีเหมือนกันนะคะ กลับบ้านกันดีๆนะคะอย่าลืมปั่นแท็ก2 ทุ่มนะคะทุกคน ทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะคะ ปั่นเทรน2 ทุ่มนะคะ EP 3นะคะ โอเค นะคะหากวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่
โอเค
เอาตั้งตรงนี้เลยอ่ะใคร เอาเนี่ยตั้งแถวเลยอ่ะ
พี่ต้องบอกว่าไงไว้ข้างหน้ามาคุยกันอีกเนี่ย
ทุกคนจะกลับไปดูพรชีวันกันทันใช่ไหม
ออนไลน์ออนไลน์หนูออนไลน์ได้
รู้เรื่อง
พี่เคยเล่นหนังบีกับพีพียังวะ
ยังไงคะมา อ๋อนี่ค่ะใครไหมอ่ะ
ได้กลับพร้อมกันก็ได้
ปากกาทางฝั่งด้านนี้
ตั้งแต่แบบวันแรก
น้องสาวแฝด เราเคยแจ้ง แฝดเหรอ แต่ มีสอง แต่ว่าอันนู้นน่าจะแบบ
ก่อนหน่อยได้
เงียบไม่กับ
พี่พีค่ะ พี่ขึ้นปากกาก่อน ขออนุญาตนะคะ แม่มาแล้วไว้เจอกันนะ
เจ้าของปากกาไม่ได้เซ็น
เจ้าของปากกายังไม่ได้เซ็น มา
สองใบ
ไม่เหมือนไม่เจอนาน จริงเหรอ ขอโทษครับเริ่มใหม่
เดี๋ยวพามาใหม่เรื่อย
โอเค ต้องแบบ
ๆทำสัญญาไว้ก่อน ทำสัญญาไว้
บ๊ายบายไก่หน้า บ๊ายบาย โอ้ยอยากไป
เมื่อไหร่ไปอ่ะ
อาจจะปีใหม่หรืออะไรอย่างงี้ถ้าไม่มีงาน ขอบคุณนะคะทุกคน
พี่เหมียวเดี๋ยวขอถ่าย พี่เหมียว
แต่ทุกคนกินกันเยอะมาก ขอบคุณนะคะ
กลับบ้านได้ดีนะคะ
มันก็อย่างนี้แหละคำว่าเพื่อนมันไม่สำคัญแล้ว ไปบอกพี่ทุกคนว่าก่อนออกถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าว่าวันนี้อย่าลืมดูพรชีวันนะคะทุกคน
ไม่ได้พูดสิ สารภาพฮะ นางอยากกินหม้อไฟที่พี่ไปเหมาร้านมาให้นางเริ่มเพิ่มแล้วนางเปลี่ยนเสื้อ
สารภาพได้เสื้อมาเปลี่ยนพอดีเลย
เสื้อพี่อยู่นี่เสื้อพี่อยู่นี่ โอเคได้แล้ว
ปลอดภัยนะคะ
สวยมาก ดูเลยพี่สวยได้ใคร ลูกสาวแม่น่ารักมากเลยค่ะ
ลูกเขยก็น่ารัก
ไปนำหาตุ๊กตามันหนึ่งได้ปะ เออ
ขอบคุณทุกคนที่มาส่งนะคะ มีคนมารับกลับบ้านกันดีๆนะ สวัสดีค่ะ
รีบกลับไปดูละคร
พี่บอกใส่กล้อง
รีบกลับไปดูละครเลยเร็วเดินทางเร็ว
ลืมกดอัด
ไม่ต้องมือสั่นไม่ต้องมือสั่น
มือสั่นหรือเปล่า
รถเร็วๆเดี๋ยวได้กลับไปดูละคร
มาด้วยนะ
ทุกคนพร้อมไหม พรชีวันสามสี่ ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรพรชีวัน อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลง น่ารักไหมคะ